หนึ่ง สองสาม
หันไปทางนู้นแล้วก็หัน
Happy birthday to
เฮ้ยทีนี้ร้อง โอ้พูดเรื่องทีนี้ก่อน
you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
ออมแอม
Happy birthday to you.
Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
birthday Happy birthday Happy
Happy birthday to you.
โอ้สุขสันต์วันเกิดนะพ่อแหม่ม
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
12 ปีเต็มเลยนะเนี่ย
โอ้
โอ้
อธิษฐานก่อน อธิษฐาน
เอาเล็บจับ
เทียนมันไม่ดับ
เอาเป่าอีกเดี๋ยวมันแรง เป่าอีก
อุ้ยเองแต่มันอันตรายดิ เอาไม่ดับ
เอาเอ้ยมันไม่ดับ
แล้วจะเอาออกยังไงเค้กไหม้
เอ้ย
เป่าจับออกอ่ะ
พอดี
เพราะมันจะลามก็ติดไปก็
มันไม่ดับ
ไม่ดับหรอก
เป่าอีกแอมเป่าอีก เอาตะเกียบมาคีบ
เฮ้ยน้ำลายตกไปเยอะไหมล่ะ
เออเค้กมันละลาย เฮ้ยมันไม่ดับว่ะเอง
มันโดนเทียนเทียนโคตรรุนแรง
ดึงออกมาดึงออกว่ะ นี่ของขวัญใช่ไหมเนี่ย
ของขวัญนะคะ
เอ๊ะไปขอตะเกียบมันมาแล้วจริง อ๋อดับแล้วดับแล้ว
ดับแล้วดับแล้ว
มันละลายหมดเลยอ่ะ
ไม่ อุ๊ยอื่นก็ถ่ายวิดีโอเหรอ
เอาออกเลยเอาออกมันร้อนมันแข็ง
เออนั่งทับเทียน
เนี่ยแล้วเอามีมีดไหมปาดไหมล่ะ
เอาทิ้งดิ เหยียบ
ไม่มีก็เอาไปกินที่ห้องก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
กำ
เอาสั่งก๋วยเตี๋ยวไปเดี๋ยวแม่ค้าจะ
โอเอนะอ๋อมแอม
เอามีมาเลยเดี๋ยวจะได้ถูก
ต่อไปก็สั่งกระเตวนะคะ
นี่ก็งานนี่โอ้อาจารย์ครูจะไปแล้วผมไม่ได้ร้องเพลงให้อาจารย์ครูฟังอยู่
ฮะ
อาจารย์สุวรรณาแกเป็น รองครับเป็นรองผอ.พันธุริยทาน
ร้องไห้เลยเหรอ
โอ้ครั้งที่สองเนาะครั้งที่สองเนาะ
โอเอ โอเอ นะคะ
คือเดินมาแล้วคือลมไม่เป็นใจมากเลย ใช่ลมมันไม่เป็นใจลมมันพัด
โอ้ยกับมาจุดใกล้ๆก็ได้ไม่ต้อง ต้องจุดมานี่ นะ ดีมันไม่กล่อง
อุ้ยน่าจะถ่ายตรงนี้เนาะ
นี่นั่งถ่ายตรงนี้นี่ โอ้